สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอนะคะ วันนี้เป็นการ อัดคลิป หาพลังงานตัวเลขนะคะเพื่อนๆเนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเพื่อนๆนะเพราะว่าแม่หมอหาพลังงานตัวเลขเนื่องด้วยความชอบนะคะเนาะในเรื่องของการเสี่ยงโชคเนาะและแม่หมอก็ พยายาม คิดหาพลังงานตัวเลขต่างๆนะคะเนาะ แต่ว่าก็ไม่อยากสนับสนุนให้ใครงมงายนะคะเพื่อนๆเนาะก็คือนะถ้าเรามีดวงทางด้านเสี่ยงโชคนะคะก็สามารถเล่นได้แต่ว่า นะเล่นแต่พอประมาณพอนะคะเพื่อนๆเนาะแม่หมอก็มีพลังงานตัวเลขนะคะเนาะ ทั้งหมดแปดตัวด้วยกันอีกเช่นเคยนะคะก็จะมีพลังงานที่สามารถเข้าเป็นพลังงานบนและล่างนะคะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆคนใดที่ชอบการเสี่ยงโชคในการวิ่งนะคะเนาะแม่หมอก็จะมีวิ่งบนจะเป็นหมายเลขห้า แปด สี่และหกนะคะเพื่อนๆส่วนชอบวิ่งล่างนะคะก็จะอยู่หมายเลขที่หนึ่ง เจ็ด เก้า สามนะคะเนาะสำหรับพลังงานตัวเลขนี้ก็เป็นการนะเอ่อ เก็บสถิติหรือว่าการค้นหาของแม่หมอนะคะเนาะเนื่องด้วยแม่หมออาจจะมีเซนส์ทางนี้ด้วยร่วมด้วย จริงๆทำเพื่อความสนุกนะคะเนาะในเรื่องการหาพลังงานตัวเลขนะเพื่อนๆแต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่ติดตาม ช่องของแม่หมอนะคะถ้ามีบุญสัมผัสกันก็อาจจะมีโชคนะคะ มีลาภกับแม่หมอด้วยก็เป็นไปได้อันนี้นะคะถือว่าเป็นการดีนะคะเนาะ ถ้ามีบุญสัมผัสกันก็นะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะนะแม่หมอก็จะจับพลังงานตัวเลขนะคะนะที่แม่หมอได้ทั้งหมดแปดตัวนี้นะสำหรับตัวที่แม่หมอชอบนะคะเด่นที่สุดงวดนี้แม่หมอชอบอยู่ห้าและเจ็ดนะคะเพื่อนๆนะเดี๋ยวท้ายๆคลิปแม่หมอจะวงให้นะคะเพื่อนๆนะเด่นที่สุดแม่หมอชอบห้า เจ็ดนะคะเพื่อนๆ ตามด้วยหก แปดนะคะงวดนี้แม่หมอจะชอบอยู่หกและแปดนะคะเพื่อนๆแล้วก็ อันดับที่สามก็จะชอบอยู่สี่ เจ็ดนะคะเพื่อนๆเนาะ สามตัวนี้นะคะ นะพลังงานสามตัวนี้นะที่แม่หมอชอบที่คิดว่างวดนี้นะคะนะเป็นพลังงานที่ต้องซื้อให้ได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็นะ อ่าอีกหนึ่งตัวที่แม่หมอชอบก็จะชอบ สี่ ห้านะคะเพื่อนๆสี่ ห้า ห้า สี่ประมาณนี้นะคะเพื่อนสำหรับเพื่อนๆที่ตามช่องของแม่หมออย่าลืมกลับด้วยนะคะเพื่อนๆนะถ้าชอบเหมือนกันกลับด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะพลังงานที่แม่หมอชอบนะแล้วก็ตามด้วยสี่ แปดนะคะเพื่อนๆแล้วก็หก สา ม นะคะพลังงานงวดนี้ที่แม่หมอชอบก็จะอยู่ที่เอ่อหกสามคู่นี้นะคะเพื่อนสี่แปด แปดสี่นะคะสามหกหกสามคู่นี้นะคะเพื่อนเนาะ แล้วก็พลังงานที่แม่หมอคิดว่าน่าจะเป็นไปได้นะคะนะ ก็จะเป็นพศเก่าแล้วกันเนาะชอบหกสี่คู่นี้เพื่อนๆคู่กันนี่นะคะเนาะหกสาม หกสี่ นะคะ แล้วก็ อีกหนึ่งตัวที่ชอบก็คือเจ็ดเก้านะคะเพื่อนๆนะพลังงานแม่หมอจะจับให้แล้วก็จะวงให้ท้ายคลิปนะคะว่าพลังงานไหนที่โดดเด่นถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะเนาะมีงบน้อยเนาะก็เล่นเฉพาะที่แม่หมอวงให้เท่านั้นนะคะเพื่อนๆเนาะ อ่าแล้วก็แปดห้าห้าแปดนะคะยังมาอยู่นะเพื่อนๆห้าแปดแปดห้าแต่งวดนี้แม่หมอชอบเป็นแปดห้าแล้วกันนะคะเพื่อนๆเนาะ อืม อ่าแล้วก็พศเก่าทิ้งไม่ได้เพื่อนๆหกห้านะคะงวดนี้เนาะ อ่าแล้วก็พลังงานที่แม่หมอชอบอีกหนึ่งตัวโดดเด่น ก็จะชอบช่องสี่หนึ่งอ่ะเพื่อนๆเนาะไม่รู้เป็นไรชอบนะคะสี่หนึ่งนะสามหนึ่งเนี่ยแม่หมอยังชอบอยู่นะคะเพื่อนๆนะแต่จะชอบสี่หนึ่งมากกว่านะคะแล้วก็สามเจ็ดที่แม่หมอชอบนะคะเนาะ แต่ถ้าเกิดเป็นพลังงานที่ ถ้าเป็นเจ็ดมาเนี่ยมันจะได้สามเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะเพื่อนๆเนาะตามมาตามด้วยแปดหนึ่งเพื่อนๆนะคะแล้วก็ ตามด้วยเลขที่ คนไม่ค่อยพูดถึงนะ งวดนี้แม่หมอชอบเจ็ดแปดนะคะเพื่อนๆ สี่เก้านะคะนะ แล้วก็ เก้าสาม ถ้าถามว่าแปดสามมานะคะงวดนี้สามแปดยังมาอยู่นะคะเพื่อนๆเนาะพลังงานที่แม่หมอชอบเยอะมากๆหลายตัวนะคะเพื่อนๆเนาะ ถ้าถ้าเป็นตัวกันนะตัวกันงวดนี้ก็คือเออ มันสามารถออกได้เพื่อนๆการเสี่ยงโชคนะคะเนาะ อ่ามันเป็นพลังงานที่ไม่ไม่แน่นอนนะแม่หมอต้องบอกเพราะมันมีการอั้นได้ล็อกได้พลังงานที่คนไม่ทำถึงก็สามารถออกได้งวดนี้ถ้าตัวเบิ้ลแม่หมอชอบตัวนี้คู่นี้นะคะเพื่อนๆเนาะ นะพลังงานที่คนถามถึงน้อยพลังงานคนที่ ไม่ค่อยมีใครสนใจนะคะก็จะเป็น นี่เลยตระกูลศูนย์เพื่อนๆนะคะเนาะ โอ้ขยับกล้องนิดนึงขยับขยับนะคะเพื่อนๆเนาะ จะเป็นตระกูลศูนย์นะคะนะแม่หมอคิดว่างวดนี้ถ้าพลังงานตัวกันที่มันสามารถออกได้แล้วเดี๋ยวแม่หมอจะวงให้อีกทีนึงนะคะเพื่อนๆนะว่าตัวไหนพลังงานที่เด่นที่สุดนะคะก็จะเป็น หมายเลขหกหก สองสาม ศูนย์สาม ศูนย์สองและก็ศูนย์ห้าส่วนมากจะเป็นตระกูลศูนย์นะคะเพื่อนๆเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบสามตัวนะคะงวดนี้สามตัวแม่หมอขอเน้นนะคะเพื่อนๆ สาม แปด นะมาได้แต่เติมเจ็ดเข้าไปเพื่อนๆเจ็ด แปด แปด เจ็ดคนไม่พูดถึงแต่เราใส่เป็นสามตัวนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ ห้า เจ็ด สี่นะคะเพื่อนๆงวดนี้แม่หมอชอบห้า เจ็ดและเจ็ด สี่แม่หมอเอามารวมกันนะคะเพื่อนๆเนาะ ถ้าเป็นตัวล่างแม่หมอชอบตัวนี้นะคะเพื่อนๆหนึ่ง สี่ หก นะคะงวดนี้เนาะ สำหรับพลังงานสามตัวแล้วก็พลังงานของสองตัวนะคะเพื่อนๆเนาะมากมาย <laughs> สำหรับเพื่อนๆที่นะตามช่องของแม่หมออยู่นะคะเนาะ สำหรับใครที่ชอบพลังงานตัวเลขนะคะเรามีงบน้อยนะคะ เล่นเฉพาะตัวที่ชอบเท่านั้น อันดับหนึ่งแม่หมอชอบห้า เจ็ด เจ็ด ห้านะคะเพื่อนๆกลับด้วยนะ แล้วก็อันดับสองก็จะเป็นหก แปด แปด หกนะคะเพื่อนๆอันดับสาม สี่ เจ็ด เจ็ด สี่นะคะเพื่อนๆนะที่แม่หมอชอบนะคะแล้วก็ตามด้วยนี่แหละสี่ ห้า ห้า สี่นะคะเนาะถ้าตัวอื่นก็อยู่ที่ พิจารณาของเรานะคะถ้าเราชอบนะคะเพื่อนๆเนาะถ้าเราชอบแล้วก็อยากจับคู่นะคะนะพลังงานที่แม่หมอชอบอีกหนึ่งตัวนะที่มันสามารถนะเกิดขึ้นได้ก็คือสี่ หนึ่งและหก สามเพื่อนๆนะคะนะแต่แต่ถ้าเป็นสามตัวแม่หมอจะชอบชุดนี้มากที่สุดนะคะเพื่อนๆนะ แล้วก็ตัวกันตัวกันที่มันสามารถออกได้งวดนี้ แม่หมอชอบเอ่อ สอง สาม ศูนย์ สามนะคะชุดนี้นะคะเพื่อนๆเนาะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอนะคะเนาะ วันนี้เป็นคลิปพลังงานตัวเลขนะคะเพื่อนๆเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังถ้ามีบุญสัมผัสด้วยกันนะคะขอให้ เพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอโชคดีนะคะนะรวยๆเฮงๆปังๆทุกคนนะคะเนาะวันนี้แม่หมอก็จบคลิปการหาพลังงานตัวเลขแต่เพียงเท่านี้นะคะนะแล้วเดี๋ยวแม่หมออาจะสแคปลง ช่องชุมชนนะคะเพื่อนๆเนาะสำหรับเพื่อนๆคนใดที่ชอบพลังงานในการเสี่ยงโชคนะคะเนาะเอ่อไม่แนะนำให้ ซื้อกับ ทางอื่นๆนะคะเนาะก็นับ สนับสนุนในการซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้แม่หมอก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายนะคะเนาะ